ครับ โอ้ย หนีบหนีบ โดนครับ โดนครับ โดน โดนครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ครับ โดนครับ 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 โคตรลึกเลย ข้างในมีแต่ปลา กินครับ กินครับกินครับ โดนครับ โดนครับ โดนอีกแล้วครับ โดนครับ โดนครับ โดนครับนี่ครับ โดนครับ นี่ครับ โดนครับ โดนครับ เหลือตัวแล้วครับเหลือตัวแล้วครับ โดนครับ นี่ครับ ตัวครับ ตัวครับ หลุด ยกก็ก่อนก็ดีนะ เดี๋ยวถ้า กุ้งเลย นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ เนี่ย ทำกรามมา นี่ครับ มาเริ่มนะครับ เอาละ นู่นไงเดี๋ยวไปข้างหน้าตรงเลยโค้งไปมันมีที่ตก อุ้ยที่ตะหนังไปอ่ะ นี่ เลือดออกเลยครับ ครับ FC ครับ นี่ไง โดนครับ นะครับ โดนครับ มันจะลงไปได้ยังไม่หมดเลยโดนครับ นี่ครับ อุ้ย หนีบติดโลเลย ไม่ต่อมันไม่มีตัว เข้าใจไหม ไม่ต่อไม่มีตัวหรอก กุ้งหน้านี้มืออยู่ต่อ ลงให้หมดก่อนต้องเกี่ยวใหม่แล้ว เกี่ยวหมด FC ครับ ขึ้นยากด้วย นี่ขึ้นยากด้วยจุ๋ม อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะนี่จุ๋ม เห็นป่ะนี่ นี่ ก็บอกแล้วทั้งนี้มันหิน นี่ดูกล้ามยาวเป็นศอกกันไหมนี่ ครับ โดนครับ กินอีกแล้วเห็นไหมนี่ นี่ครับ กินแล้วครับโดนครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ FC ครับ นี่ครับ นี่ครับ FC ครับ นี่จุ๋ม เห็นป่ะจุ๋ม นี่ครับ โดนครับ ใช่อลเวง fishing thailand ครับ จริงครับ นี่ครับ โดนครับ นี่ครับ โดนครับ บอกมัน ทีแรกผมมันจอดไม่ได้ ตรงเนี้ย อุ้ย นี่ไง นะครับ โดนครับ FC ครับ ลุงจ้อยอลเวง fishing thailand ครับ โดนครับ FC ครับ โดนอีกแล้วครับ โดนครับ โดนครับ FC ครับ FC ครับ ย้ายมาดิ บอกให้มาค่อยๆปักค่อยๆแทงค่อยๆแทงเดี๋ยวมันก็ลง พอลงแล้วผูกเลย พอลงแล้วผูกเลยเนี่ย ไม่พอลงแล้วผูกเรือเลย นี่ครับ FC ครับตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวผมก็ขยับเนี่ยมันกินนะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย มันกินนะเนี่ย ค่อยๆปักปักปักขยับไปเดี๋ยวมันก็ลงพรว หินมันไม่มันก็ต้องมีช่องให้เราลงอยู่แล้ว น่ะ มันลงเองค่อยๆค่อยๆยกมาหน่อยแล้วก็ปักลงไป ยกมาหน่อยแล้วก็ปักลงไป เนี่ยผูกได้ก็ต้องผูกเลยอ่ะ เนี่ยมันก็ลงจนได้แหละ เชื่อผมนี่ แล้วมาตกยังไงอ่ะเจอโดนหิน ฮะ นี่แล้ว โดนอีกแล้วครับ นี่ไงครับ FC ครับ FC ครับนี่ครับ โดนครับ โดนครับโดนครับ FC ครับ เกี่ยวเหยื่อไม่ทันเลยครับ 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 นี่ครับ FC ครับนี่ครับ นี่ไง เห็นไหม อุ้ย โดนครับนี่ครับ โดนครับ ของแปลกครับของแปลก นี่ครับ ของแปลก ปรากฏว่าอุ้ย ปรากฏครับปรากฏ ตกกุ้งในปรากฏครับปรากฏ เหนื่อยดิครับ เงินตัวใหญ่ครับนี่ครับ นี่ครับ เงินตัวใหญ่ครับ
แม่ไปแย่งลูก
ใช่ครับวันนี้ครับ
ว่าเมื่อกี้ให้ไก่กินไม่แย่งลูกให้ลูกกิน